สวัสดีผู้ชมนะครับอยู่ผมฟุกวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะครับใน map Nok Piece นั่นเองวันนี้ผมมาสุ่มผลปีศาจงบห้าล้านเนี่ยครับก็ไปฟาร์มมาเป็นเวลายาวนานเลยนะครับจากแต่ก่อนนี้ผมแบบสุ่มสามครั้งได้ผลแบบได้ผลอะไรวะได้ผล legend เออผลสั่นสะเทือนแม่งโคตรดีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสุ่มอีกรอบนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับในงบห้าล้านโอเคไปสุ่มกันเลยแป๊บนึงนะ เจี๊ยเลยไอ้ออกเลย เฮ้ยผลแรกก็ประเดิมเลยว่ะในวันนี้ เหี้ยผลแรกประเดิมเลยผมชมหมดถึงมา โอ้โหแต่ยังเกลือเลยเหี้ย โอเคเราสุ่มครบหมดแล้วนะครับซึ่งได้เกลือ เฮ้ยเกลือเกลือจังวะ เฮ้ยมันเกลือแบบเกลือโพดอ่ะ นายเอาเปล่ามึงเอาผลไฟไหม เอาไหม อ้าว ไม่กูได้เหมือนกันไอเวนคิดว่ามึงเฟี้ยวคนเดียวเหรอ นี่โอเค ก็ผมให้ไฟกับคนนี้ไปนะครับก็ เกลือหมดเลยครับผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปนับเกลือแป๊บนึงโอ้โหเกลือหมดเลยเวน แป๊บนึงแป๊บนึง ขอวางเป็นเอ่อ โอ้โหห้าล้านกูไม่มีอะไรดีเลย อันนี้คือผลเกลือทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้คือผล uncommon เกลืออยู่ดีอะกูว่า ผมผมว่าผมใช้ดวงผมหมดแล้วแน่เลย ไม่เป็นไรครับอันนี้ผลอะไรวะ ผลระเบิดนะครับได้ผลระเบิดนะเอ้ยผลระเบิดพี่อะไรผลระเบิด ผลระเบิดเหมือนกัน ผลระเบิดอีกแล้วโอเคตะกี้นี่หลุดนะครับ อ่าระเบิดอีกแล้ว บาเรียโอเคเอาเป็นว่า ได้เกลือนะครับก็หมดห้าล้านเนาะ เอาว่าคลิปนี้เพียงนี้ก่อนแล้วกันถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยก็ หมดห้าล้านไปแล้วคลิปนี้ไป